สวัสดีครับ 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 วันนี้ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันนะ วันนี้ร้านพระเครื่องดวงดีนะ มีของดีๆมาแบ่งปันนะครับ มีของดีๆมาแบ่งปันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถ add ไลน์ที่ QR code ตรงนี้ได้เลยนะ add ไลน์ที่ QR code ด้านหน้าได้เลยนะครับ หรือเบอร์ add ไลน์ที่เบอร์นะครับ 0612829787 นะครับ หรือ add ไลน์ที่เบอร์นะครับ 0612829787 นะครับ ได้ 2 ช่องทางนะ add ไลน์ QR code หรือ add ไลน์ที่เบอร์ได้เลยนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญนะเหรียญกระสาบนะ มาแนะนำนะครับเหรียญกระสาบมาแนะนำนะครับ มาแนะนำมีอยู่หลายรายการอยู่เหมือนกันนะครับ รายการแรกนะครับนี่ เป็นเหรียญรุ่นนี้เลย เหรียญรัชกาลที่6นะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่6นะครับ ปี 2459 นะ ก็100 กว่าปีนะ เหรียญรัชกาลที่6นะ ปี 2459 ช้างสามเศียรนะครับ เป็นแบบนี้ เหรียญรัชกาลที่6เขาเรียกว่าเหรียญบาทหนึ่งนะครับ เหรียญ1 บาทโทษทีนะครับ เหรียญ1 บาท1 บาทเห็นไหม เหรียญ1 บาทนะเป็นเหรียญแบบนี้เลย ต้องบอกก่อนว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญแท้นะครับ เหรียญแท้ ที่สร้างในปี 2459 นะ 2459จำน่าจะมี2เหรียญนะครับ มี 2459 แล้วก็ 2460 นะ แบบนี้ เดี๋ยวดู 2459ก่อนนะครับ นี่ 2459 น่าเก็บนะครับ น่าเก็บสะสมนะครับ เหรียญรัชกาลที่6นะครับ เหรียญช้างสามเศียรรัชกาลที่6แบบนี้ หลักวิธีการดูนะ ก็ดูที่ผิวพรรณของเหรียญนะครับ ตึงแบบนี้นะ แล้วก็ฟันเฟืองนะครับ ฟันเฟืองของเหรียญก็จะมี ฟันเฟืองเล็กๆนะครับ ในร่องกลางของฟันเฟืองแต่ละฟันเฟืองนะครับ แบบนี้นะ มีเส้นฟันเฟืองเส้นแบบขีดๆนะครับ แบบนี้ วิธีหลักการดูนะ ต้องระวังของลอกเลียนแบบนะ ระวังของลอกเลียนแบบนะ ระวังของลอกเลียนแบบนะครับ แต่ซื้อผมเนี่ยไม่ต้องกลัว ซื้อดวงดีเนี่ยดวงดีประกันพระแท้ประกันเหรียญแท้ให้ ประกันเหรียญแท้ให้นักสะสมไม่ต้องกลัวนะครับ ประกันแท้ให้เลย ประกันแท้ให้เลยนี่ ประกันแท้ให้ เห็นไหมครับฟันเฟืองร่องฟันเฟืองเล็ก ๆ เนี่ย จะต้องมีนะครับ ถ้าเหรียญแท้นะ ถ้าเป็นเหรียญแท้เนี่ย เห็นไหมครับ ระหว่างฟันเฟืองตรงกลางเห็นไหมครับ ระหว่างของร่องเนี่ยจะมีเล็ก ๆ มีฟันเฟืองเล็ก ๆ อีกนะครับ ที่ตรงกลางเนี่ย หลักวิธีการดูจะดูแบบนี้นะครับ หลักวิธีการดูที่ฟันเฟืองจะดูแบบนี้นะ แต่ดูที่ผิวเหรียญเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะ เหรียญนี้ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆก็คือเหรียญแท้แหละครับ เหรียญแท้ แบบนี้ เหรียญ มหาวชิราวุธ สยามมินนะครับ เขียนไว้สยามมินรัชกาลที่6นั่นเองนะ รัชกาลที่6นั่นเอง นักสะสมนะผมแบ่งนะผมแบ่งบูชาแบ่งนะครับแบ่งนะเปิดแบ่งนักสะสมนะครับเปิดแบ่งนักสะสมมีทั้งปี2459และ2460นะฟันเฟืองเนี่ยจะเป็นลักษณะฟันเฟืองเดียวกันนะต้องบอกก่อนว่าเนี่ย ฟันเฟืองเดียวกัน ลักษณะการดูฟันเฟืองแท้ต้องเป็นแบบนี้นะ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่ กลางฟันเฟืองเนี่ยจะมีร่องอีกนะครับจะมีร่องขึ้นมาอีก และผิวพรรณของเหรียญเนี่ยจะต้องตึงแบบนี้นะ เหรียญนี้ถือว่าเป็นสภาพสมบูรณ์นะครับ สภาพสมบูรณ์นั่นเองเนี่ยเหรียญนี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์นั่นเองนะ ใครที่สะสมเหรียญอยู่ไม่ควรพลาดนะครับนี่2460 2459 2460 2459นะมี2เหรียญเท่านั้นนะ ที่ร้านตอนนี้มี2เหรียญเท่านั้น เอาเหรียญละ 2,000 บาท เหรียญละ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท เหรียญละ 2,000 บาท สวยทั้งคู่เลยสวยสภาพสมบูรณ์เลย อายุ100 ปีอ่ะคิดง่ายๆว่าอายุ100 ปีอ่ะเนี่ย2460 100 กว่าปีนะครับต้องบอกว่า100 กว่าปีเนี่ยสภาพนี้ถือว่า สมบูรณ์มากเลยช้างสามเสียนนะครับเหรียญรัชกาลที่6ช้างสามเสียนนะ สภาพแบบนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์มากเลย มีแบ่ง2เหรียญเท่านั้นนะเหรียญรัชกาลที่6ผมมีแบ่ง2เหรียญมีปี2459 2460สนใจก็ทักมานะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพเลย สนใจทักมาได้ประกันแท้ตลอดชีพเลยรายการเดี๋ยวเราข้ามไปรายการต่อไป รายการต่อไปนะครับนี่เป็นเหรียญรัชกาลที่5เป็นเหรียญรัชกาลที่5นะ นี่ รัชกาลที่5เหรียญบาทหนึ่ง เหรียญบาทหนึ่งนะครับรัชกาลที่5กรุงสยาม เป็นแบบนี้ เหรียญรัชกาลที่5นะครับนี่ก็ปีก็จะลึกกว่านะ เหรียญรัชกาลที่5รัชกาลที่5พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่5เหรียญบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งเขียนไว้ที่เหรียญไว้ว่าบาทหนึ่งนะ เป็นเหรียญเงินแท้นะครับใช้ได้ ตามหลักกฎหมายเลย ใช้ได้แต่อย่าไปใช้นะเพราะว่าเหรียญมีราคาแพง เหรียญมีค่าแพงบาทนึงนี่ถือว่าไม่มีค่าสมัยเนี่ยอันนี้เหรียญมีราคามีมูลค่าแพง ใครอยากได้ใครสนใจก็ทักมาได้นะ แบบสภาพสวยเดิมนะสวยเลยนะ สภาพนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยวันนี้น้องจัดสภาพสวยสมบูรณ์มาให้เลย แบบนี้ รัชกาลที่5นะครับปีพศก็น่าจะลึกกว่านะ จะ24กว่านะแต่ไม่รู้24อะไรนะครับ แต่24กว่าแน่นอนนะเหรียญนี้24กว่าแน่นอน ก็ แบ่งนะครับแบ่งปันผู้ศรัทธาหรือใครนักสะสมเนี่ย ที่จะนำไปสะสมนะครับก็เหรียญละ 1,500 บาท เอาเหรียญละ 1,500 บาทนะครับนี่ เหรียญละ 1,500 บาทใครสนใจก็ทักมาได้นะ ใครสนใจทักมาได้เลยเหรียญละ 1,500 บาท แบบนี้ 1,500 บาทประกันแท้ให้ตลอดชีพเลย ประกันแท้ให้ตลอดชีพเลย ไปรายการต่อไปนะครับไปรายการต่อไป เป็นเหรียญรัชกาลที่9บ้าง รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะ เป็นเหรียญกระสาบเนื้อเงินนะฮะเนื้อเงินขัดเงา ลงยาสีนะครับ เหรียญกระสาบเนื้อเงินขัดเงาลงยาสีนะในประวัตินะครับ เหรียญกระสาบเนื้อเงินขัดเงาลงยาสีนะ รับรางวัลความสำเร็จสูงสุดทางด้าน การพัฒนามนุษย์นะครับ พร้อมกล่องพลาสติกเดิมๆแบบนี้นี่มีกล่องพลาสติกใส่มาด้วยนะครับพร้อมกล่องพลาสติกเดิมๆแบบนี้นะ สวยนะครับสวยแล้วก็ค่อนข้างที่จะหายากนะเนื่องในโอกาสนะครับ ที่สำนักงานพัฒนาโครงการพัฒนาแห่งสหกรณ์แห่งชาติสหประชาชาตินะทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะครับ ถวายเหรียญเงินประเภทขัดเงา ลงสี ขัดเงาลงสีเนื้อเงินนะครับประเภทขัดเงาลงสีเนื้อเงินนะสั่งทำจากประเทศออสเตรเลียนะ จำนวน 250,000 เหรียญนะครับ เป็นครั้งแรกในการจัดสร้างเหรียญกระสาบนะครับ พิมพ์สีของไทยนะ ราคาหน้าเหรียญนะแบบนี้ราคาหน้าเหรียญเนี่ย เหรียญละ900 บาทนะครับกองกระสาบให้สิทธิ์ แรกนะ1คนต่อ1เหรียญเท่านั้นนะ กองกระสาบให้สิทธิ์แรก1คนต่อ1เหรียญเท่านั้นนะครับเนื้อเงิน 99.99 นะครับ น้ำหนัก 31.1 กรัมนะ น้ำหนัก 31.1 กรัมนะครับ นี่แบบนี้สวยเลย น้ำหนัก 31.1 กรัมนะ ตอนสั่งจองเนี่ย900 บาท ตามหน้าเหรียญนะครับตอนสั่งจองเนี่ยราคา900 บาทนะ เหรียญนี้สวยเลยเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึกเนี่ย เหรียญที่ระลึก เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับแบบนี้ ใคร ที่อยากได้หรืออยากสะสมนะ ใครที่อยากได้อยากสะสมนะผมมีราคาแบ่งให้นะครับมีราคาแบ่งให้ เหรียญที่ระลึกแบบนี้นะ แบ่งนะครับแบ่งปันเหรียญละ 4,900 บาท 4,900 บาทนะ แบ่งให้เหรียญละ 4,900 บาทมีเหรียญเดียวนะครับมีเหรียญเดียว มีเหรียญเดียวนะใครอยากได้นะพร้อมตลับเลยนี่ ไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้ใช้นะพร้อมตลับพลาสติกเลยครับเนี่ยตลับเปิดได้แต่ผม เป็นตลับพลาสติกเปิดได้ เป็นตลับพลาสติกเปิดได้ครับ ไม่ได้ผ่านมือใครเลยนะ เป็นตลับพลาสติกเนี่ยตลับพลาสติกหมุนได้เปิดได้แต่ผมไม่เปิดไม่ได้ผมเปิดไม่เป็นนะ เปิดได้นะผมพยายามจะเปิดให้ดู ไม่เปิดดีกว่า เผื่อใครอยากเป็นเจ้าของเอาไปเปิดเองนะเอาเปิดเองนะตลับเนี่ยมันเปิดได้หมุนได้นะมันหมุนได้ หมุนได้นะครับหมุนได้ หมุนได้ ก็เหรียญเนี่ยสภาพดีเลยไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการนะไม่ผ่านการจับของมือเลยเหรียญเนี่ยเพราะว่ามีตลับพลาสติกอยู่ด้านนอกนี่ครับแบบนี้ ต้องคนมีเล็บถึงแงะได้ผมไม่มีเล็บมันแงะไม่ได้ 4,900 บาทนะ แบ่งให้ 4,900 บาทใครอยากได้นะทักมาได้เลย 4,900 บาท เอา 4,900 บาทนะใครอยากได้เอาไปเลย 4,900 บาทนะเหรียญนี้ 4,900 บาทนะครับ 4,900 บาท 4,900 บาท ใครสนใจทักมานะ 4,900 บาท รายการสุดท้ายของวันนี้ของคลิปนี้นะครับรายการสุดท้ายของคลิปนี้ก็เป็นเหรียญมหาชนกนะครับเป็นเหรียญมหาชนกนี่ เป็นเหรียญมหาชนกนะครับพิมพ์เล็กเนื้อเงินนะปี 2542ครับเหรียญนี้ผ่านพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่มาก ต้องบอกว่าผ่านพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่มากเหรียญมหาชนกนะครับเนื้อเงิน พิมพ์เล็กแต่หนังสือไม่มีนะครับหนังสือไม่มีได้มาเหรียญเดียวนะครับเป็นเหรียญมหาชนกครบรอบนะครับครบ6รอบนะครบ6รอบ ครบ6รอบนะในหลวงนะครับครบ6รอบในหลวงนี่เหรียญมหาชนก เนื้อเงินผ่านพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะครับ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่เลยอันนี้ เป็นเหรียญมหาชนกครับ องค์นี้เป็นที่ระลึกความเพียรนะความเพียรความพยายามตั้งใจทำความดีนะครับ เพื่อให้ เกิดผลสำเร็จ ได้โดยง่ายโดยเร็ว สามารถพ้นอุปสรรคง่ายดายทั้งนั้นนั่นเองประมาณนี้นะ ในประวัตินะครับนี่เปิดอันนี้เปิดได้เปิดง่ายเนี่ยเหรียญเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน สภาพสวยไม่ผ่านการใช้เลยนะ สภาพสวยไม่ผ่านการใช้เลยนะนี่อันนี้เปิดง่ายเปิดง่ายจะเป็นอย่างนี้เปิดง่าย ไม่ถูกมือเลยนะครับตัวเหรียญเนี่ยไม่เคยถูกมือใครเลยนะ ผมก็ไม่อยากจับนะเพราะว่าอยากจะให้ สวยสมบูรณ์และคงความสวยงามแบบนี้ดีกว่า แบบนี้นะครับ หายากนะ หายากแล้วก็สร้างน้อยด้วยครับ เหรียญมหาชนกพิมพ์เล็กเนื้อเงินนะ ไม่มีหนังสือ ไม่มีหนังสือนะครับเนี่ย ใครสนใจแบ่งให้นะ 3,900 บาทเท่านั้น เอา 3,900 บาทเท่านั้นนะ ใครอยากได้ก็ทักมาได้ 3,900 บาทเท่านั้น เหรียญมหาชนกเนื้อเงินนะครับ แท้หายาก แท้หายากมาก สนใจก็ทักมาได้นะครับ สนใจทักมาได้เลย โอเคนะครับ คลิปนี้ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ